มาครับ สิ่งที่ผมอยากให้น้องๆนักบาสทุกคนได้ตระหนักเรียนรู้ก็คือ พอเราทำแต้มได้แล้วเนี่ย ให้เรา ป้องกันทันทีนะครับ อย่ามัว act อย่ามัววิ่งกลับไปนะครับเนี่ยครับป้องกันทันทีเปลี่ยนจากบุกเป็น รับทันที แล้วเมื่อได้แต้มเสร็จ ก็ป้องกันต่อไม่ต้องถอย ไม่ต้องหดนะครับ เบรกไว้ทำให้เขาช้าที่สุดนะครับไม่ใช่ว่า pressing นะ แต่แค่ป้องกันจับตัวหาให้เจอนะครับทำให้เขาเสียเวลา 8 วิมา แล้วก็ทำให้เขาเสียจังหวะ นะ เราเล่นป้องกันเห็นไหมครับ pressure ไล่ไป บีบให้เขาเล่นยากไม่ได้ฟาวล์นะดูอย่างตัวอย่างนะ Timberwolves แล้วก็ Phoenix Suns เกมนี้เห็นไหมครับ ได้เสีย turnover ปุ๊บ fast break มาให้เร็ว ถ้าได้แต้มแล้วป้องกันต่อทันทีเห็นไหมครับว่าเขาบีบนะครับ นี่ลุม 2 ลุม 3 ลุม 2 แล้วเปิดเสีย turnover อีก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ได้ฟาวล์นะครับ โอ้โห เกมอย่างเดือดเกมนี้ แต่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ดู Phoenix Suns ไล่บอลไล่ไล่นะครับ ไล่คนมีบอลแล้วคนอื่นก็ต้องไล่ด้วย แล้วเพื่อที่จะสร้าง turnover แล้วก็ได้ฟาวล์นี่เสียฟาวล์นะ เสียฟาวล์เราก็ต้องแลกนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกมบีบใช่ไหมแต่ว่าเราควรจะเบรกบอลทุกจังหวะที่เรามีโอกาสนะครับ แล้วเราจะสามารถพลิกเกมกลับมาได้ ลองดูลองเอาไปฝึกดูนะครับ ไม่ใช่ว่าเรายิงลงแล้วเราก็วิ่งกลับอะไรเงี้ยลงไปตั้งรับมันเสียเวลานะครับ เรายืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เราได้แต้มเราก็เบรกบอลไปดิ แบบนี้ดีกว่าเยอะ